สวัสดีครับ BTGarage นะครับ มีรถเข้าใหม่มาแนะนำหนึ่งคันนะครับ คันนี้เป็น Honda Civic FD ปี สองพันเจ็ด นะครับ ชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันเลยนะ คันนี้สวยๆ ดูทะเบียนเนี่ยโคตรสวยเลยนะครับ แล้วก็เป็นรถบ้านแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไม่มีชนหนักตัดต่อแน่นอนรับประกันให้นะครับ คันนี้รถประหยัดมากลูกค้าติดแก๊ส Lpg หัวฉีดอย่างดีมาให้เรียบร้อยนะครับ ตกแล้วโลละบาท ขับไปไหนก็สบายนะครับ ทุกอย่างจบหมด ไมล์แสนห้าครับ สีสวยรอบคันผมให้ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับเนี่ยดูดิ รอบคันไม่ต้องไปทำอะไรแล้ว ติดฟิล์มดำอะไรมาให้ครบหมดแล้วนะครับ เจ้าของดูแลรักษาดีมาก ภายในสวยสะอาดนะครับ ดูดิ สวยสะอาดเรียบร้อยมากๆนะครับ คันนี้ รถมี Airbag เอ บี เอส ดิสเบรกสี่ล้อนะครับนี่ สวยสะอาดเรียบร้อยหมดนะครับ ไมล์แสนห้าเครื่องเกียร์ดีสมบูรณ์ปกตินะครับ ระบบไฟฟ้าทุกอย่างใช้ได้ครบปกตินะครับ นี่ครับเอทุกอย่างสวยงามอยู่ในสภาพพร้อมใช้นะครับ ยางใหม่ปียี่สิบสองนะครับ ใช้ได้อีกยาว ห้องเครื่องสวยสะอาดเดิมนะครับ บอดี้เดิมไม่มีชนหนักตัดต่อเอกสารครบพร้อมโอน ภาษีหกเจ็ดนะครับ ชุดแต่งรอบคัน ทะเบียนให้ไปด้วยเลยนะ เก้าสี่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  นะครับ ให้ไปด้วยเลย คันนี้ผมขายอยู่แค่ หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ เอกสารครบพร้อมโอนนะคันนี้ ส่งได้นะครับ อยู่จังหวัดไหนก็ส่งให้ได้นะครับ หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพัน บาท หารถใช้งานจบจบดีๆ ช่วงล่างดีทุกอย่างดี ลองมาดูคันนี้เลยจบแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ การันตี ถ้าไม่อยากได้แก๊สผมถอดออกให้ได้นะครับ ราคานี้ถอดให้ฟรีด้วยครับ หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพัน บาท เอกสารครบพร้อมโอนครับ